สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนายธีรวุฒิ ปั่นเขียวกับรายการพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ เรื่องโรคทางจิตเวชไม่ใช่คนวิกลจริต คนที่เป็นโรคทางจิตเวชนั้น อาจจะเกิดจากสถานการณ์ที่กดดันมากจนเกินไป แล้วพวกเขาไม่สามารถที่จะทนได้ โดยทำให้เกิดโรคทางจิตเวชตามมา ยกตัวอย่างของโรคทางจิตเวชง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกโรคซึมเศร้า ไบโพล่าต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากการเล่นยาเกินขนาด และผลกระทบข้างเคียงของยา ก็ทำให้เกิดอาการทางจิตเวชได้เช่นกัน แต่การที่คนใช้ยาเกินขนาด โอกาสเกิดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นกับคนทั่วไปที่เกิดอาการเครียดมากกว่า ต่อไปจะเป็นเรื่องของคนวิกลจริต มนุษย์ที่เป็นคนวิกลจริตได้ก็ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเป็นอย่างที่ทุกคนคิด คนปกติก็สามารถเป็นได้เหมือนกัน แต่โอกาสที่จะเป็นได้นั้นมีน้อยมาก อาจจะแค่1 ใน 1,000 คนด้วยซ้ำ คนที่เป็นคนวิกลจริตเพราะพวกเขาไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง หรือเกิดจากเจเนติกที่ติดตัวคนคนนั้นมาตั้งแต่เกิด แต่ไม่ได้แสดงอาการเหล่านั้นออกมา มักจะเกิดกับคนที่มีอายุมากกว่าคนที่มีอายุน้อย และมีผลกระทบอย่างอื่นเข้ามาด้วย เช่น คนที่มีความปกติของสมองอยู่แล้ว เราไม่อยากให้ทุกคนเรียกคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหรือวิกลจริตว่าเป็นคนบ้า เพราะคนที่เป็นโรคทางจิตเวชที่เรากล่าวมาทั้งหมดนี้นั้นพวกเขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดาเหมือนกับพวกเรา แต่เพราะไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้อง เลยทำให้พวกเขาต้องเป็นแบบนั้น โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยากที่จะเป็นแบบนั้นเลย โดยท้ายที่สุดนี้ เราอยากให้ทุกคนมองคนที่เป็นโรคทางจิตเวชหรือคนวิกลจริตเนี่ยมองเขาใหม่ให้เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับพวกเรา เพราะโรคเหล่านี้นั้นสามารถรักษาให้หายได้หากได้รับการดูแลที่ถูกต้อง